สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผม สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จีทีเอ วี ประจำเดือนนะครับผม ได้กลับมาแค่เดือนเดียวมั้งทั้งที่เข้ามาทุกเดือนแต่ก็รู้สึกคิดถึงอย่างไรบรรยากาศเมืองนี้ เหมือนไม่ได้กลับบ้านมานานเหลือเกินนะครับ เฮ้ย แล้วก็วันนี้เอ่มเรา จะไปทำอะไรกันดีวะ เอ่มเอาเป็นว่าเออเดี๋ยว เข้าๆไปสักกลางเมืองเดี๋ยวน่าจะรู้เองว่าอยากทำอะไรนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะผมรายการนี้เป็นในในช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ มีคำหยาบค่อนข้างเยอะนะครับผมพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษานะผมค่อนข้างจะต่ำตมเลยนะครับ สำหรับใครที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะผมแนะนำให้ไปปั่นจักรยานรอบสนามฟุตบอลก่อนมารับชมด้วยนะ ไม่ปั่นทำเหี้ยเลยเลอะเทอะไอเวนอี มันแข็งแรงขนาดนั้นเชียวไอ้ลมบาเนี่ย <laughs> เออจะพูดอะไรวะกูลืมไปแล้ว ถ้าเกิดเออถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงรบกวนนะผมเสียงน้อยรบกวนหรือว่าเสียงหึ่งๆก็ให้เข้าใจตรงกันนะว่าเออบนหัวนอนผมมันเป็น โรงเรียนนะผมโรงเรียนขนาดใหญ่มันตึกสูงประมาณ สี่ห้าชั้นได้นะผมแล้วตอนนี้เป็นวันจันทร์ ช่วงเวลาประมาณเออ กี่โมงแล้ววะ สองโมงพอดีเลยนะผมทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ทั้งนักเรียนกำลังแบบใช้พลังงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยนะผมแต่ผมจะพยายาม อืมพยายามหาวิธีตัดอืมให้มันเสียงมันเข้ามาน้อยที่สุด หาอะไรมาใส่ๆไว้ ไปกันดีกว่าไปทัวร์เมืองกันดีกว่าวันนี้ไม่ได้กลับมาตั้ง เฮ้ย
Another big ass mess on my property? Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
เฮ้ยผมมีหมานี่หว่าผมลืมไปเลยเราเราทำยังไงให้มันไปกับเรานะ เราเราต้องทำยังไงอะ สองแล้วก็อ๋อต้องเล็งก่อนแล้ว ก็ อาร์หนึ่ง
Let's roll, little homie. Come on.
ป่ะเพื่อนเราไปวิ่งเล่นกันดีกว่าโอ้โหลืมไปเลยว่าเรามีหมา ป่ะเดี๋ยวพาไปวิ่งเล่นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ สงบจิตสงบใจหาอะไร คิดว่าจะทำอะไรดีวันนี้ ไม่เอา รถกระจอกไปคันนี้ดีกว่าเซนติโน่ดีกว่า ต้องคันนี้ดิ ถึงจะเรียกว่ารถไม่นั่นมันแค่เศษเหล็ก
Yo, get in, Chop.
ขึ้นมายังวะ มาแล้ว ไม่ไม่ต้องลอสซานโตสล็อกเลยดีโอ เออ เอาวันโมบีไลอยู่เย่เย่ แต่วันหน้าแปดเสียดายเพลงไม่เข้าแต่ดีละจะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์ก็สิทธิ์ เราจะเข้ากลางเมืองกันนี่หว่า เย่ คิดถึงยังเร็ว บรรยากาศแถวนี้ ถ้าเรามาอยู่คนลุก หรือว่าเป็นเพราะ บรรยากาศเย็น ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะผม เดี๋ยวข้าจะแดกเอาซะ ตอนนั้นนั่นแนวแตว แต่แต่เออ ยับ <laughs> เห็นหน้าแล้วไปต่อไม่ถูกเลย จอดไหนดีวะ เอ่ม อ่านี่ไงที่จอดรถเรา ต้องเอาไอ้ตรงเส้นเออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ ปะเราไปวิ่งเล่นกันดีกว่า Come on ตามพ่อมา เราไปข้าวบอลกันดีกว่า ปุ๊บนี่เลยเอ้ย ยืนทำ What ไปคาบมา
Jeez. Fetch, boy.
จี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอาจจะ วิ่งวิ่งแถวนี้มันเฮี้ยนแถวนี้มันเฮี้ยนไปแล้วเราไปกันดีกว่า เชื่อไอ้ผีหลอกกลางวันแสกๆ กลางวันแสกๆเลยเมื่อกี้นี่กลางวันแสกๆเลย ต้องทำยังไงให้หมาไปกัดวะ เนี่ยเล็งเล็งให้ตรงแล้ว ปา
Go get the ball, Chop. Holy crap! Good boy.
<laughs> ไอหมาหมาติดเก้าอี้มานี่ ผมจะทำยังไงมันไปกัดคนวะ หรือว่าผมผมต้องเปิด วะ
Good, Chop. Good, Chop.
มานี่ตามมา หรือว่า ผมต้องเปิดวะ อ่ะ
This fool wanna screw with us.
เออเออหมาหมาช่วยด้วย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 หมาหมา หมาหมากัดมันไมเคิลกัดมันอืมขย้ำมันไมเคิลขย้ำมันขย้ำมันอืมไม่มีใครสนใจหรอกไม่มีใครสนใจหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ ลูกเต้าหรอกใครไม่ไม่ใช่ไม่มีใครเป็นญาติทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครสนใจมาทั้งนั้นแหละเราไปกันดีกว่ามันก็เหมือนกับประเทศไทยนั่นแหละ ไม่มีใครสนใจหรอกหมามันจะไปกัดใครน่ะ
Get in, boy.
จังหวะมันจะไปกัดญาติตัวเอง ขมอน อืม ปิดประตูด้วย สวยงาม อ่ะ เรียบร้อยเลยกู ขึ้นรถปุ๊บสองดาวเลย ไปแล้วจ้า ตามไม่ทันหรอก รถคันเนี้ยคือให้ให้ทางสอนออ่ะ ต่อให้ภาพนี้ต่อให้ฉากนี้แหละเนี่ย โคตรฟินโคตรชิล โคตรโคตร โคตร เอาว่ะเข้าโค้งโคตรสวยไอ้เชี่ยเชี่ยกูมายังไงวะน่ะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้นี่กูมายังไงวะน่ะกูไม่หลุดไปได้ยังไงวะ ปุ้ง <laughs> เต็ม ชายหาดดีกว่าชายหาดดีกว่า ถึงชายหาดเดี๋ยวไม่รู้ตัว เขาเหมาร้านไส้กรอกหน่อยอืม <laughs> จอดนี่แหละนักเลงเขาก็จอดอย่างนี้แหละ เออนี่เลยกลางดง แล้ว <laughs> เต็มหลังเต็มหลังเลยเต็มหลังเลย
Go get the ball, Chop.
มันไม่กัดอ่ะ เอาวะล่ะ เอาวะ ล่ะ
All right, man, you cool.
เอาวะล่ะ เอา เปล่า
So you hard, huh?
เออมึงเจ๋งเปล่า
Introduce yourself, Chop.
ตั้งหลักอะมึงตั้งท่ามึงตั้งท่า ตั้งท่าตั้งท่าทะลึ่งซะแล้วตาทะลึ่งไอ้พวกนี้ทะลึ่ง เอาเปล่า
Hey, dude.
เฮ้ยดูด
Hi. What's happening?
ไงอร่อยเปล่าเขา
Motherfucker.
เขากินด้วยหรือเปล่า
Whatever, dude.
กินแม่มึงอ่ะขอกินด้วยหรือเปล่า
Hey, you lame, dog. Oh, I'm sorry.
เข้าป่ะเอาเปล่าตั้งท่า
From my sex addicts group.
ตั้งท่าวิ่งไปละ ตั้งท่า ตั้งท่าตั้งตั้งท่าตั้งท่า
Oh, you still got scraps, huh?
ตั้งท่าตั้งท่ากูเหรอ ไป ไล่กระทืบคนกันดีกว่า
It'll be fine, as long as there's plenty of rum.
ไอ้ เหี้ยนกหูหากินแล้วเป็นเป็นหาอะไรเอ้ยอุ้ยมันหลบไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นเชิงอืมมึงเชิงเหรอ
Mash, Chop, mash.
หมัดมวยหมัดมวยควยอะไรล่ะ ไอ้นั่นเสื้อเหลืองมึงใส่เสื้อเหลืองไอ้เหี้ยนี่คนดีกูไม่ชอบคนดี กูไม่ชอบคนดีคนดีมึงมึงจำทำไมมึงมึง จำ
Oh, so you enjoying your date, right?
มึงจำมึงจำทำไมจำทำไม อ้าวมองมองหน้าเหมือนพ่อมึงไอ้สัตว์หลับไปดิกลางอากาศไอ้เหี้ยนี่แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจหมวกหลุดไปดิมึงโลเพลูฟี่ไอ้สัตว์ คนเยอะกว่าเก่าอีกคนคนเยอะกว่าเก่าอีกจังหวะนี้ต้องควักแล้วแหละสนับมือ หืมหืม หืมไอ้เหี้ยนี่มีกล้ามมึงมึงมึงเล่นกล้ามมึงเล่นกล้าม โอ้ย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 รถแล้วรถรถ รถไปไหนวะรถไปไหนเอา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 แดกไม่ดูเขาเขาเขาฆ่ากันอยู่เอารถรถรถยังอยู่รถยังอยู่รถยังอยู่มองมองเหี้ยอะไรมึงตั้งร้านใหม่เหรอทะลึ่งเหรอใครบอกมึงตั้งร้านแล้วสุมหัวกันทำควยนี่ มันยุคโควิด
You still hard, huh?
นี่นี่มันยุค โควิดมึงสุมหัวกัน
Hey, show this fool how form get down, Chop.
ทำไม อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยอะไรอะไรเอาเปล่ามึงโดนหมากูไล่อ่ะอืมอืม อืมเอาเปล่าขึ้นรถขึ้นรถลูกขึ้นรถ ขึ้น รถ
Yo, get in, Chop.
ขึ้นรถ ลูกขึ้นรถ เอา เอาเอาภาพภาพ บาย บาย ขับรถเล่นรอบเมืองดีกว่าพาหมาไปขับรถเล่นรอบเมืองดีกว่า
Two thousand years later.
น้องหมา น้องหมาไอ้เหี้ยแม่งชนหมาผม น้องหมาน้องหมา เก็บปืนเก็บปืนอ้าวน้อง น้องหมามานี่ก่อน โอ้ ไอ้เชี่ยนี่มึงชนหมากูแล้วมึงยังกลับมาชนกูอีกเหรอมึงจะสารเลวไปไหนวะ ไม่ไม่แถวนี้มันกันดารไม่เอาไม่อยากตายตรงนี้มันกันดาร มันกันดารไม่เอามันไม่มีรถ ไม่ไม่ กูไปแล้วกูลงทะเลแล้ว ทะเลก็มีชีวิต ดำดำดำแฟรงกินแฟรงกินนายต้องดำ ไอ้ มันดำปุ่มอะไรวะไม่ได้เล่นนาน Just the two of us We can do it this time Just the two of us Just the two of us Just the two of us Feel like the castle like a sky Just the two of us You and I <laughs> โอ้ยจอยสั่นแต่แน่แน่แน่แต่แต่แต่ แต่แน่แน่แน่แต่ แต่แน่แน่แน่ แต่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  โอเค
The thing about me is, I really like adventurous men.
ขอบใจ เสียงใครวะเมื่อกี้เสียงใครวะเสียงแฟรงกินหรือเสียง เสียงน้องสาววะ เออ ขอบคุณครับน้องสาวเออ น้องสาวเขาถือว่าใช้ได้นะแต่ว่า ยังไม่ถึงว่ะผมโทรหาแม่เล้าก่อนผมมี contact กับแม่เล้าอยู่นะครับ
Me.
ได้เลยครับเจ๊ follow me ผมไม่ต้องห่วงครับเจ๊ผมไม่รีบไม่ต้องห่วงผมเลย วิ่งเข้าไปดิแฟรงกี้วิ่งเข้าไป ก็ตัดเช้าเลย เดี๋ยวนี้ตัดเช้าเลยเหรอ เมื่อก่อนนี่มันมีเสียงเลยนะ <laughs> เออมาซ่อมรถได้ป่ะเนี่ยอือหือ ตื้อดื้อตื้อนื้อตื้อนื้อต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 ื้อนื้อนื้อไม่ถึงใจว่ะ เดี๋ยวเรา ติดต่อหาแฟนสาวเราดีกว่า เอิม คนนี้ป่ะวะ ใช่ป่ะวะไม่ใช่ดิ เออนี่คนสะพายกระเป๋า
Hey, what you doing? Do you want to meet up?
I'll be at the marina. Come pick me up.
อ่าไปรับได้เลยเครื่องพีกมีอ่ะ เออ อยู่ไหนวะ ข้างบนใช่ไหม ปกติ บ้านเขาอยู่ข้างบนนี่ วู้ มาทำอะไรครับเนี่ย นี่กี่โมงวะ ขอดูหน่อย โอ้โหสองโมงสามโมง ดูหมอกนี่หมอกสามโมงกูนึกว่าหกโมงเช้าไอเวน อ๋ออยู่นี่โทษที เฮ้ยยิงเลยเหรอ ไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ใครมันยิงผมวะ ใครยิงกูวะ
I'm gonna get
เป็นเหี้ย
You gotta watch out.
อะไร ทะลึ่งหน้า
It's a bit of a drive. How about I get you warmed up? What do we have here, Mister Winky?
มิสเตอร์วิงกี อย่าอย่าชวนคุยอย่าชวนคุย กูต้องมานั่งแปลซับต้องมาขับรถไม่ได้ต้องมอง minimap อีก ยังจำบ้าน น้องเขาไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนจำได้แค่ว่าอยู่บนเขาบนเขาหน่อย คุณผู้ชมดูหมอกเลยนี่หมอกตอนสามโมงเย็นนะเนี่ย หรือใครเผาไร่อ้อยหรือเปล่าวะ ใช่หรือหรือควันเผาไร่อ้อยไม่ใช่หมอก เลี้ยวเลี้ยว เราจะขับชิวๆแล้วนะว่าเออ ดูดิเพลง I You River Me Now เนี่ย If You River Me Now เพลงแบบกำลังชิลเลยเหมาะกับคู่รักที่ผาย เด้งขึ้นมาได้ก็ถูกจังหวะ ตื่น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  ตื่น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  เฮ้ยวัว นมโคหนองโพนมโคแท้ๆไม่ใช่นอนวัวแดงนี่หว่าไทยเดนมาร์ก
You to do it in Mama's bed.
ไปถึงแล้ว
Well, that's an interesting idea.
East. Come on, don't be shy.
จอดแบบพอดีเป๊ะเลย จ้าปะ มีอะไรกินบ้างที่บ้านวันนี้ ขอได้ไหมจักรยานคันเนี้ย ขอ <laughs> จะรุนแรงไปไหนวะ
Johnny's back. Now put the diaper on!
<laughs> ดูดันจัดอู้ฝนตกอีก หุดฉากจัดกันยันฝนตกตอนเรามาถึงเมื่อกี้น่าจะประมาณเออสามโมงยี่สิบนะครับผม เราจะมาดูว่าตอนนี้กี่โมงแล้วแฟรงกินนะอยู่นี่มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย จาก <laughs> จากสามโมงยี่สิบถึงเที่ยงคืน ตีไปตั้งสามโมงครึ่งเลย โอ้เท่าไหร่แล้ววะ เอ่อ โอ้ประมาณเจ็ดเกือบแปดชั่วโมงเจ็ดแปดชั่วโมงประมาณนั้นเพื่อกิน มึงยังเดินไหวอยู่ไหมเนี่ยหมดตัวแล้วมั้งกูว่าน้ำมึงเนี่ย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผมไม่ใช่สำหรับวันนี้สิสำหรับเดือนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผม <laughs> เจพอหอมปากหอมคอไปนะผมได้ฉากฮาๆนิดหน่อยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่งเล่นก็ตั้งแต่สนามกอล์ฟเลย โอเคครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะครับผมว่าจะเป็นเกมอะไร ส่วน จี ที เอ ก็เหมือนเดิมนะผมเดือนละครั้งไว้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ไปครับ ก็อย่ามัวหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปนะครับออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับผม ไปครับไปแยกย้าย บ้านใครบ้านมัน
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me.
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.